ด้วยที่
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ในวันนี้นะ
เอฟ ซี แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official
พี่ปอก็ได้แดนเซอร์มาใหม่อีกครับนี่ก็เคลียร์งานเสร็จปุ๊บ
ครับนี่ กีฬา
นัดแดนเซอร์ประชุมอยู่บ้านหมู่เก้า
สาวน้อยนะครับวันนี้
ตอนประมาณทุ่มครึ่ง
ครับผม
พอมาประชุมกันปุ๊บอ่ะแยกสีกันเสร็จปุ๊บ
มาพี่น้องมาพอกับการแข่งขันกีฬา
ไปคุยกันเลยว่าใครจะทำอะไรทำอะไรแต่ว่าก็มีรายการอันดับแรกคือขบวนพาเหรด
ครับผม
มีรายการกินป่ามีรายการบอลเล่มีน้องๆคือมันแอบพอรู้ได้สีปุ๊บต่างคนต่าง
เอ้า อ๋อปลาใช่ไหม
ตาหาอุปกรณ์
หาใครหามันคือซุ่มซ้อ้มซุ่มแอบซุ่มเงียบกันหมดทุกคนเลยโอ้
โอ ย เงือดไหล
ย
พี่ขา
ฝากไอ้แต่ขี้มานะ
ตั้งแต่ วงดุริยางค์เนี่ยหนูเพิ่งจะไปหากับยายปวงบ่ายโมง
ขอบคุณดุริยางค์นะคะจากนี้ขอบคุณ
อันนี้ทีมสีม่วงครับ
โรงเรียนบ้านหนองเหล็ก
นี่ทีมสีม่วง
ขอบคุณอุปกรณ์วงดุริยางค์จากโรงเรียนหนองเหล็กศึกษาค่ะ
ครับผม นะครับและก็ขอบคุณนะครับความน้ำใจนักกีฬาทั้งสองสีนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับตั้งแต่เดินขบวนพาเหรดนะครับจนถึงวินาทีนี้แล้วก็จนจะถึงวินาทีสุดท้ายตอนจบกีฬา
อันนี้ทีมสี สีชมพูสีม่วง
อ่ะกองเชียร์สีม่วงนะคะไปเอาเก้าอี้มานั่งฝั่งนี้เลยนะลูกฝั่งนี้เป็นกองเชียร์สีชมพูเด้อจะได้ไม่ชนกันนะคะ
คร
แล้วก็ขัอขอบคุณนะคะชุดกีฬาสวยๆ
บ
ค่ะ
ครับผมเสียพี่
จากเสียบี้
ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นหัวหน้าเวทีสาวน้อยแพงนะคะ
ไปเถอะ ไอ้เฮีย ไอ้เฮียครับไอ้เก๋แม่ก็พวกกันมาโอ้
แล้วก็ขอบคุณถ้วยรางวัลจาก
อยู่สีสีหยังนี่
ฮะ
กูจักสีเจ้าของวะ
สีม่วง
ฮะ
สีม่วง
สีม่วง
อ่า
ม่วงแก้มเหลือง
โอ
ไม่ใช่ขอบคุณไอ
้
ไอศครีม
ศครีม
ไอศครีมจากซอโนต
ครับ
ได้เลย
สามารถทานได้เลยนะครับสำหรับใครที่หิวนะครับอยากทานไอศครีมทานได้เลยครับ
ทานได้เลยนะคะไอศครีมทานได้เลยนะคะ
สีชมพู
ไอศครีมนี่ทานที่สารคามโกสุมไม่ได้หรอ จะไปทานเลยอ่ะ หมายถึงให้ทานโอ้ย
ต่อไปก็สิเล่นนี่หยังเนาะ
เราคุอ่ะพี่ช้าง
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งต่อไปว่า
ครับผม
มึงหยุดไลฟ์สดได้ไหม
สิเล่นกีฬาเล่นนี่หยัง
อันนี้ ช่องหลัก YouTube ของบอสนะครับที่ถืออยู่เพจอะไรแล้วใช่ไหม
เขายัง ให้คนอื่นถือ
เอาให้คนอื่นถือใช่ไหมใครจะถือแทนผมพี่ตุ้ยถือให้ผมหน่อย
เราจะมาดูกองเครือ
เราจะมาดูกองเชียร์นะครับแต่ละสีนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามีรางวัลกองเชียร์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับทั้งสองสีถ้าใครเชียร์ดีเชียร์ได้เชียร์ดังเชียร์เด่นอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้ครับผม
เกมแรก
โอเคค่ะเรา
นะครับ
เป่าแป้งครับพี่น้อง
สามารถใช้กองได้นะคะกองยาว
ครับ
บาย
แต่ละสีนะครับสามารถเอากองยาวมาเชียร์ได้
ค่ะ
แล้วก็แต่ละสีนะครับสามารถร้องเพลงเชียร์ได้
โอเค
ครับ
เล่นเกมกีฬาวิบาก
แล้วก็เย็นนี้อย่าลืมนะคะยังมีการประกวดอีกหนึ่งอย่าง
แข่งขันกิน
อะไรครับผม
ประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ค่ะ
โอ้โหนะครับ
แต่ละสีด้วย
ครับผมแล้วก็
ให้เตรียมมา
ชิงของรางวัลอีกมากมาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีการจับรางวัลอีกมากมายสำหรับค่ำคืนนี้ เอ้าตัดกล้องไปที่
ไอ้จุ๊บแกง เอาเราจะมา test sound ค่ะสีชมพูกับสีม่วงนะคะ
ครับผม
ขอเสียงสีม่วง
และทางด้านขวามือของผมนะครับก็จะเป็น
เอา
สีชมพู
เย้จะยืดสีม่วง
สุดยอดนะครับผมทั้งสองสีนะครับ
เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวนะคะแข่งขันรายการกินวิบากนะคะ
ครับผม
กินวิบากหรือกินบากครับ
กินลำบากเอาขอขออนุญาตตรงกลางหน่อยเนาะนะครับเพื่อที่กล้องจะได้จับนะครับเดี๋ยวจะช่วยกันขนนะครับ
ขออนุญาตค่ะผู้เอกค่ะขออนุญาตเด้อค่ะเด้อมาเลี้ยงเรียนกินยาพ่วงล้มเด้อค่ะมาเอาเด้อค่ะเด้อขอเชียงเชียง
เอา เอาพอขายไอศครีมมาครับ
ครับครับขายไอศครีมครับ
ว่า มาเป็นมาจากทางไหนเป็นมาจากฮะ
บ้านไทยครับ
เป็นมาจากไหนก่อน บ้านไผ่
โอ้ยตองโอ
มาเจ้า เจ้าขึ้นได้มาไกลเนี่ย
ตองโอไปกินขาดเราโซ่
มาขายครับมักหมอลำครับ
ฮะ
มักหมอลำกันเลยมาขายหมอลำครับ
ที่โอ้อันเจ้าบาทเนี่ย
อันละห้าบาทครับ
เอามาหาบาทเอามาอันนี้ครับ
กรรมการกินที่บากก็ลงค่ะ
ท่านได้มีเงินบอกท่านได้จ่ายมือนี้ได้บ่
บ่เป็นหยังครับเส้นไปก็ได้ครับผมมักหมอลำครับ
เออหมอลำเลิกแล้วเนาะ โอ้ได้สิบอกง่ายเลยพ่อค้าโอเคอยู่ครับพี่น้อง
ย่างบ่ได้มาขายอีกไหมครับ
ไว้
ไม่ใช่หนุ่ยไม่ใช่หนูต้องสั่งกันเยอะเด้อ
โอ้ครับ
เต่าเบอร์อู้ เต่าเบอร์อีก
หน้าตาคล้ายๆคุ้นๆเนาะ
คนคือกันครับ
คนคือกันบ่ครับ
ครับผม
โอ้คุ้นหน้าคุ้นตา
คนคือกันซื้อ
เอามาขายอันอันมาขายอันไอศครีมก็มีบักปี
ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็
ไปใส่ไปตัวซุ่มจุปลาไว้ออกมาครับ
โอ้
เพราะว่าเขาเขามักเล่นไฮโล
ออกมาไงอ่ะ
สองสีก็คงจะพอ
อันป้าบอกวีแตกยากดิ
สำหรับตัว
วันนี้ออกมากินแต่ไอศครีม
เมียนครับ
อ๋อเจ้าคือหัวดีไอเดียดีเนี่ยวะ
หัวการค้าครับ
โอ้พกไอศครีมพร้อม
ส้มตำนะคะให้เตรียมอุปกรณ์มานะคะทีมไหนไม่ส่ง
กล้องนะครับสามารถจับให้ดีๆนะครับผมสามารถจับสำหรับคนที่จะแข่งขันกีฬานะครับเอาให้แบบเห็นกันแบบ
กำลังเตรียมนะครับ
ทีเดียวนะครับ
เตรียมแข่งขันกีฬาเนี่ย กีฬาวิบาก
พี่ช้างคะอะไรครับโอ้ทำไมรู้ทำไมข่าวกัน เสียนนท์เนี่ยไม่หันไม่หันหน้าไปทาง
สีม่วงเขียวเข้ามาอีกก็ได้ลูกเขียวเข้ามาอีกสีม่วงเขียวเข้ามาอีกก็ได้
อ่าสีม่วงขยับเข้ามาอีกก็ได้นะครับผมสามารถขยับเข้ามาอีกได้นะครับ
สนุกสนานนะเนาะ
ที่จะเข้าใกล้ชิดนะครับสำหรับคนที่
ผ่อนคลาย
นะครับเพื่อเชียร์อย่าง
ปลดปล่อยนะครับในช่วง หลังจากเหน็ดเหนื่อยการทำงานมาคักแล้ว
นะครับผมสำหรับสตาฟนะครับที่คอยดูแลอุปกรณ์นะครับ
ส่งนักกีฬาด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับตอนนี้กล้องหลายๆมุมนะครับผมเตรียมที่จะจับนักกีฬาของเราแล้วเห็นแม้กระทั่งรูขุมขนกันเลยทีเดียว
โอ้โห คุณช้างคะ
ครับผม
ตอนนี้สีม่วงกำลังเต้นโคโยตี้ค่ะ
โอ้โห
ขอขอดูสีน้อย
เยอะเยอะ
เปิดจอหน่อย สีไหนอยากได้พวงนมในนี้มากับแม่อสมนะคะ
นักกีฬาทั้งสองสีส่งตัวแทนออกมานะครับนักกีฬาทั้งสองสีส่งตัวแทนออกมา สีม่วงมาแล้วครับผมสีม่วงมาแล้วครับสำหรับนักกีฬาสีม่วงนะครับตอนนี้นะครับนักกีฬาเตรียมตัวพร้อมเพื่อรับฟังกติกาจากกรรมการนะครับ
สีชมพู สีชมพู อ่า ฟังนะ
โอ้ตีจอมหัวกับพี่สามคน จอมหัวกับพี่สาม
ตอนนี้นะครับ ให้ฟังกติกานะครับผมจากกรรมการครูปอนะครับ
ฟังเด้อ
ฟัง
เอาน้ำล้างหน้า
ล้างหน้าแล้วก็
หนึ่งน้ำล้างหน้า
เป่าแป้ง
เป่าแป้ง
สองเป่าแป้ง
เอาปากคาบเหรียญ
เอาเดี๋ยว
ปากภาพเหรียญ
มาอย่างไหนเนี่ย
แล้วก็
มากับแผล
ไม่ไม่ไม่ให้เป่านะ
มากับแผล
มาคนเดียว
ว่าไอ้เป้ากดสปอนเซอร์ได้เป่าลูกโป่ง
ปาคือยังคือหอดอยู่
เป่าลูกโป่งให้แตก
กินหอดกินหอดหลาย
เออจ้าจ้าจ้าเอา
แล้วก็กินให้เบิร์ด
มาหอมเหิง
มาหอดหมู่บ้าน
เนี่ย
กินให้เบิร์ดนะลูกเด้อ
แต่อีกก่อนอยู่กูว่าไปสาม
โอเค
ว่าหลาย
จ้า
จับกับพ่อ
ว่าหลายลูกว่าหลาย
น้ำจิ้มเขาเหมือนว่าเป็นอย่างเด้อ ผมคิดว่าแต่ละสีนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับที่จัดส่งลงมา
น้ำเปล่าฟังน้ำเปล่าไม่หมดไม่เป็นไรเพราะว่า
ลูกชิ้นนี่มันมันมัน
แต่วันนี้ต้องหมด ลูกชิ้นต้องหมดนะ
เฮ้ย โอ้ย
สองสองไม้ก็ขี้แตกแล้วค่ะเพราะลูกชิ้นมาจากเก็บตวงค่ะ ขอโทษค่ะคุณเอค่ะ
ยังไงฮะ
ลูกชิ้นนี่เราทอดตั้งแต่วันปิดวงค่ะ
โอ้โหไม่ต้องพูดกันเลยทีเดียว
เพราะว่าแม่ค้าขายไม่หมดแล้วก็เหมามานะครับ แล้วก็หนูอยากทราบว่ากดสปอนเซอร์นี้ไว้เป่าหรือไว้ทำอะไรครับ
เป่าให้แตก
เป่ากดสปอนเซอร์ให้แตกค่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
สปอนเซอร์เขาให้นั่ง
กดสปอนเซอร์ให้นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสับนะ ล้างหน้าก่อนนะคะ
ค่ะ
มันจะปิว
สปอนเซอร์เนี่ยขวดสปอนเซอร์เขาให้อมอมให้ตูดขวด
อ่ะหนู ดูลูกสีชมพูสีชมพูสีชมพูคนนี้ปิดกัน อ่าเปลี่ยนกันลูกเอาอมเฉยๆโอเคค่ะ
อ่าฟังนะคะ
ฟังนะคะ สีชมพูพร้อมไหมคะ สุดยอดของความสีชมพู สีม่วงพร้อมไหมคะ โอ้โหแน่นอนมากเลยครับผม
เราจะใช้คนภาคหนึ่งคนนะครับเพื่อจะไม่สวนกันหรือสองคน ใครบ้าง โอเค พร้อมหรือยัง โอ้อีสามมึงจะมาฆ่าเกี่ยวมึงสิ้นนะ
ครับ รอติดตาม ช่วงกินวิบากนะครับจะเป็นยังไงนั่น
พร้อมไหม
เบิ่งคลิปหน้าพี่น้องแล้วคลิปนี้คลิปนี้เอาไว้สำหรับกันคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับผม
พร้อมแล้ว